โอเคครับ ก็กราบสวัสดีช่อง TenMini Bike Rider ทุกคนนะครับ อยู่ในช่อง TenMini Bike Rider นะครับ คือตอนนี้ ผม มีเรื่องจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ ผ่านทาง YouTube ช่อง TenMini Bike Rider นะครับ ก็คือ เรื่องการลงคลิปนะครับของผมช่วงนี้ก็คืออยู่ในช่วงโควิดนะครับ ผมก็จะหยุดลงคลิปไปก่อน เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ก็คือจะมาแจ้งไว้ก่อนตอนนี้ว่าช่วงนี้จะยังไม่ลงคลิปนะครับ น่าจะรอประมาณ โควิดหายผมน่าจะลงคลิปให้ดูแล้วนะครับ คือตอนนี้มันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ ช่วงนี้ผมไม่สามารถ ออกไปทำคลิปให้เพื่อนๆดูได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องถ้าคลิปเก่ามีผมก็จะทยอยลงให้นะครับ อันนี้คือหน้าตาของช่องผม ตอนนี้ผมก็ลงเนี่ยมีคลิปแค่นี้ที่ผมลงไว้ให้ ก็จะมีคลิปแค่นี้ คลิปเก่าๆ ก็อยู่ในช่วงแบบว่าสถานการณ์โควิดนะครับ ทำให้แบบว่า ออกไปทำคลิปไม่ได้เลย มันแบบว่าแย่มากตอนนี้ คือออกไปไหนก็ต้องใส่แมสตลอด แต่อันนี้ผมอยู่ในห้องนะ ผมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้อยู่ในห้อง โควิดรอบ3นี่มันร้ายแรงมาก ผมไม่สามารถ ออกไปทำคลิปให้คนดู ได้นะครับ แล้วก็ เรื่องการค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเซฟลงนะครับ ตอนนี้ผมก็ อยากทำคลิปให้ทุกคนดูนะ แต่ก็ ต้องพักเอาไว้ก่อน แต่กลัวเพื่อนๆจะแบบว่าคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย ผมก็อาจจะแบบว่า ลงเป็นคลิปแบบว่าใช้ชีวิตในประจำวันอย่างเช่นแบบว่าอยู่ในห้องว่าทำอะไรบ้างเป็นวันๆนะครับ แต่ ผมก็ต้องมีขายของบ้างนะครับ ข้างล่าง แต่ถ้าเพื่อนๆคิดถึงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูรถกันเลยนะครับ ทุกคน ไปครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาลงไปดูรถกันนะครับทุกคน ตอนนี้เราจะเดินลงไปข้างล่างนะครับทุกคน เดินลงไปดูรถกัน เชี่ย เห็นอะไรไหมทุกคน แมลงสาบ โคตรน่ากลัวเลย นะพาลงไปดูรถกันนะทุกคน นี่รถผมก็เพิ่งล้างนะครับ ล้างแล้วก็จอดไว้น่ะ ผมไม่ค่อยได้ขี่แล้วนะช่วงนี้ น่าจะจอดยาวแล้วล่ะ ในช่วงโควิดนะครับ มันก็จะขี่ไปไหนไม่ค่อยได้ ครับ รถเราก็จะอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมเปิดไฟก่อน นี่เลยรถเรา เปิดไฟให้ดูในห้อง นี่นะครับ รถเราก็ ล้างแล้วก็จอดไว้เป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เนี่ยพามาให้ดูแค่นี้แหละ ผมก็อยากขับเหมือนกันนะแต่มันขับไม่ได้นะครับทุกคน มันไม่ใช่ว่าขับไม่ได้ คือรถมันขับได้ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงโควิดนะครับ ผมก็จะแบบว่าขับไม่ได้ นี่นะครับ รถผมก็ บางอย่างก็หมดก็เอาไปเปลี่ยนมานะครับ ก็อย่างเช่น น้ำมันเครื่องก็หมดก็ไปเปลี่ยนมา ก็มีสเตอร์หลัง สเตอร์หลังไปเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เป็นของสมอ ของญี่ปุ่นนะครับ ของอะไรสักอย่างนะแต่เป็นตาสมอ ไปหาดูกันได้ใน Shopee นะฮะ ถ้าแบบหาเจอเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ว่ามันจะมีตรงไหนบ้างราคาเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ น้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนมากี่บาทเนี่ยก็จะขึ้นราคาไว้ให้ ก็มีโซ่ที่เปลี่ยนมา ครับ เป็นสีฟ้า ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ต้องไปดูในคลิปอีกทีหนึ่ง ก็มีกระจกนะที่ใส่มา ก็กระจกเดิมมาแหละ เอามาใส่ ผมมองก็จะแบบเท่ๆหน่อย นี่เลยวันนี้ผมก็ล้างรถใช่ไหม ที่เอารถออกไปล้างเก็บ แต่ประเด็นคือนี่เว้ย ป้ายทะเบียนมัน เนี่ยเห็นปะ ตอนผมขี่อ่ะ แล้วผมตกหลุมเว้ย แล้วแม่งแบบดีดเข้าไปเงี้ย ปุ๊เห็นนะ เนี่ยถ้ามูดูจากมุมเนี้ยแม่งงอเลยเว้ย ก็ไม่เป็นไร แต่ดัดมาแล้วก็โอเคอยู่ ปิดไว้ ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมก็ล้างจอด ก็ให้ดูหน้าปัดได้ มีนี่ นี่ นี่กี่ มีกุญแจ <laughs> ไปทำมาใหม่ ก็เสียบ เปิดได้ แต่ผมขี่ไม่ได้นะ ไม่สตาร์ทนะ เสียงมันดัง เนี่ยท่อก็ไปทำมาใหม่ ยาวเชีย โอเค ผมก็มาลงให้ดูประมาณนี้ เพราะว่ากลัวคนดูจะคิดถึงกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องเราก็ คนดูก็มีเยอะขึ้นนะครับ ก็เรื่องสติกเกอร์นะครับ เรื่องสติกเกอร์ก็ ยังทำอยู่ เดี๋ยวผมก็จะเดินขึ้นห้องก่อนนะครับทุกคน อันนี้คือผมทำมา100แผ่นนะ ขายหมดแล้ว เนี่ยครับ สติกเกอร์ ตอนแรกผมทำมา50แผ่น รอบแรกแล้วรอบหลังก็ไปทำมาอีก50แผ่น ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ไม่ถึง 20นะ 1 2 3 4 5 10 เหลือตอนนี้เหลืออยู่14แผ่นนะครับ ขายออกไปก็เยอะอยู่แหละ เนี่ยจาก100แผ่นก็100ดวงแล้วกันเรียก100ดวง เรื่องสติกเกอร์นี่ผมก็จะไม่ได้ส่งต่างจังหวัด ไม่มีส่ง EMS ไม่มีส่งอะไรทั้งนั้น ก็คือใครอยากได้ก็ทักมาใน Facebook ส่วนตัวนะครับ แล้วผมก็อยู่ใกล้ก็จะวิ่งไปส่งนะครับ ดวงหนึ่งไม่แพงครับ ดวงละ20 บาทเป็นสติกเกอร์ช่องของผมเองนะครับ แล้วก็ถ้าเอาผมส่งแค่ในละแวกปากเกร็ดแค่นั้นนะครับ ที่อื่นผมไม่ไปนะ เพราะว่าอย่างที่บอกผมเป็นคนขี่อยู่แถวนี้ไม่ค่อยได้ขี่ไปไหน แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโควิดออกจากบ้านก็ใส่แมสล้างมือเช็ดแอลกอฮอล์กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ผมว่ามาทำคลิปให้ดูแค่นี้นะครับ แล้วก็ ช่วงนี้ก็จะไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ ก็อาจจะแบบว่าลงแบบว่า เป็นคลิปเล่นเกมอะไรบ้างนะครับ ก็ของผมที่พอจะลงได้ผมก็จะลงนะครับหาเวลาว่างมาลงให้ แล้วก็รถที่ผมพาไปดูก็นั่นแหละ อย่างที่ผมบอกก็คือล้างจอดแล้วนะครับ ไม่ได้ขับแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ